หมูแผ่นหมูหยองของอร่อยที่ต้องระวังผู้ป่วยโรคไตควรหลีกเลี่ยงนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วคนเรา ที่รับประทานอะไรไม่ได้ ก็มักจะมี2ชนิดนี้เป็นอาหารที่ง่ายต่อการที่เอาออกมารับประทาน ไม่ว่าจะเป็นรับประทานกับข้าวต้มนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่นั้นกำลังรับประทานอยู่หรือไม่ ผู้ป่วยโรคไตต้องหยุดเลยนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยง พี่เจี๊ยบนำมาฝากว่าผลร้ายหมูแผ่นและหมูหยองนั้นมีโทษต่อร่างกายนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ผู้ป่วยโรคไตนั้นมีข้อจำกัดในเรื่องของโภชนาการ ซึ่งเราพอจะทราบกันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะการควบคุมอาหารประเภทโปรตีน ประเภทไขมัน ประเภทรสชาติก็คือเค็มมันหวานเผ็ดนะคะ และยังรวมไปถึงการควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของแร่ธาตุ ก็จะมีโซเดียม มีโพแทสเซียม มีฟอสฟอรัส ซึ่งผู้ป่วยโรคไตต้องควบคุม เพราะเราต้องคุมไม่ให้สิ่งเหล่านี้มากเกินในร่างกาย เพราะว่าไตเราทำงานในการขับสิ่งเหล่านี้ออกไม่ได้อย่างคนปกตินั่นเอง ฉะนั้นเมื่อไตเราทำงานไม่ได้ เราจึงต้องควบคุมและจำกัดปริมาณนำเข้าไปในร่างกายเพื่อให้ไตเขาได้พัก ไม่เป็นภาระกับไตอีกนะคะ นั้นการชะลอไตเสื่อมได้ก็คือเกิดจากการควบคุมอาหารเหล่านี้นั่นแหละ และการควบคุมอาหารเหล่านี้ก็จะช่วยเรื่องในเรื่องของการควบคุมโรคประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันเบาหวานด้วย ฉะนั้นถ้าเราควบคุมได้ทั้งระบบโอกาสที่ร่างกายของเราไตของเราฟื้นก็มีสูงนะคะ หลายคนที่สามารถคุมได้ แต่หลายคนที่บอกเอ๊ะฉันก็คุมแล้วนะ ซึ่งโรคไตมันมีองค์ประกอบจากการเกิดโรคมาด้วยหลายกรณี ไม่ว่าจะเป็นโรคไตจากความดัน โรคไตจากเบาหวาน ซึ่งมีปลีกย่อยมีอีก เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยผู้ป่วยคุมอาหารแล้ว แต่ก็ไม่ดีขึ้น อันนี้อาจจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีตัวเสริมตัวช่วย ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปพี่เจี๊ยบมีมาบอกนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยโรคไตนั้นน่ะ การที่เราจะต้องควบคุมต่างๆ และยังไม่รวมถึงน้ำนะคะ ที่ยังต้องควบคุมด้วย ซึ่งในหมูแผ่นของเรา หรือในหมูหยองนั้นทำไมถึงจัดอยู่ในอาหารต้องห้ามในผู้ป่วยโรคไต ก็เพราะว่า1มีความเค็มซ่อนอยู่นั่นเอง สูงถึง 400 ถึง 900 มิลลิกรัม ต่อปริมาณอาหาร 30 กรัมนะคะ นี่พี่เจี๊ยบมาเปรียบเทียบแบบนี้หมายถึงอะไร เรานึกถึง 100 กรัมนั้นเท่ากับ 1 ขีด 30 กรัมก็เกือบเกือบครึ่งขีดนะคะ แล้วเรามาลองดูซิว่าในกลุ่มของผู้ป่วยโรคไตนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเราต้องควบคุมเรื่องปริมาณโซเดียม ผู้ป่วยโรคไตต้องควบคุมโซเดียมไม่เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันแค่นั้นเอง ฉะนั้นการที่เรารับประทานมากเกินไปก็จะมีผลนะคะ 2 ก็คือมีความหวานซ่อนอยู่ ความหวานที่ว่านี้ก็คือน้ำตาลนั่นเองค่ะ มีอยู่ 10-20 กรัมต่ออาหาร 30 กรัม ความหวาน เป็นผลกระทบอย่างสูงต่อผู้ป่วยโรคเบาหวานและไตเสื่อมเรื้อรังนั่นเองค่ะ 3 มีไนเตรต ไนไตร เป็นสารยืดอายุของอาหาร และ อาจกดอายุของเราลง เนื่องจากอาจกลายเป็นสารไนโตรซามีน ซึ่งสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็งหลายๆชนิด นั่นหมายความว่าเรารับประทานไปมากๆเข้าไม่ได้เฉพาะโรคไตและ แต่อาจรวมไปถึงโรคมะเร็งด้วย นั่นจะเป็นสาเหตุหนักมาก ซึ่งทำให้เรานั้นตกอยู่ในสภาวะโรคร้ายนี้ไม่จบไม่สิ้นนะคะนั้นเราจะฟื้นฟูได้ยาก ฟื้นตัวได้ยากนะคะ ผลกระทบด้านอื่นๆ ความรุนแรงของโรคก็จะสูงขึ้นนั่นเองค่ะ พี่เจี๊ยบนำมาฝากนะคะ เพราะนั้นหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเถอะค่ะนะคะข้าวต้มหมูหยองเนี่ยพี่เจี๊ยบเชื่อว่าผู้ป่วยหลายๆท่านชอบรับประทานใช่ไหมคะ เพราะนั้นเลิกเถอะค่ะ หยุดนะคะ ได้รับชมคลิปนี้แล้วมีเหตุผลแล้วก็พักเลยนะคะ อย่าทานเลยหลีกเลี่ยงกันไป ส่วนท้ายคลิปพี่จะมีสารอาหารที่ดูแลผู้ป่วยโรคไตอยู่ด้วยกัน2ชนิด ก็จะประกอบไปด้วยอูมิและก็ฮาร์ทถ้าสนใจในการรับประทานสารอาหารก็ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ LINE ID ที่ขึ้นให้ไว้นี้ หรือถ้าท่านใดยังมีคำถามก็ฝากคำถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย พี่เจี๊ยบจะเข้ามาตอบทุกคำถามนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่เจี๊ยบด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อได้รับข่าวสารก่อนใครนะคะ